เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะแล้วก็มาเจอกับเกม Pokemon Legend Arceus ใน part ที่สิบเอ็ดกันนะครับโอเคมาเนื่องจากว่าใน part ที่แล้วเราได้เจ้าแมว แมวเล็บมานะฮะนี่แมวเล็บ โคตรเท่แล้วเราก็สามารถไปได้ทุกที่ทุกทางแล้วผมเพิ่งจะมาสำรวจแถวๆนี้แต่ไม่ได้ไปไหนไกลมากเลยนะไม่ได้ไปไหนไกลเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาของกันปะ ไปเอาของอันนี้ว่า ลุยลุยเราจะไปได้ทุกที่อ่ะมึงคิดดูแล้วกัน สุดยอดอ่ะผมชอบมากเลยผมสิ่งที่ผมต้องการที่สุดอ่ะ หามาตลอดอ่ะพยายามปีนแทบตาย เออ ในที่สุดเราก็เจอของที่เราใฝ่ฝันนะฮะเออเดี๋ยวจะจะขึ้นไปทำไมล่ะมันปีนได้ทุกที่จริงๆเว้ย โคตรซึ่งมันโคตรดี ความดีนี่มันช่างดีงาม อืม เราไปเอาของแล้วเราก็ไปลุย quest กันต่อ ถือว่าดีมากเลยพูดตรงๆมันดีจริงๆนะดูดิ เนี่ยเราไปได้ทุกที่อ่ะ เราไปได้ทุกที่โดยที่เราไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น แต่ แต่ถ้าเรา อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแต่มันมีข้อเสียอย่างนึงคือเดินช้าแค่นั้นเองถ้าเราสามารถกดวิ่งได้นะโอ้ยเดี๋ยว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  Pokrmon ตัวใหม่ Pokrmon ตัวใหม่ ยังไม่เคยไม่เคยเห็น เอาจริงตั้งแต่ part ที่แล้วผมก็ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ ไม่ได้เดินแบบตลอนมาก อุ้ยอ๋อ อ๋อ โอเค โอเค มาอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เอ้ย เอา what โอ้ยมันธาตุเหล็กใช่ปะมันธาตุเหล็กนะนะเอาเอาเอาพลังจิตเข้าแล้วกันโอ้เดี๋ยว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 มามานี่มานี่มานี่ เออ อ่ะ ไอ้แก เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีอีกตัวนึงอ่ะเฮ้ยเวลเจ็ดสามบ้าเปล่าเฮ้ย อ้า เดี๋ยวมันเวลเจ็ดสาม เฮ้ยเดี๋ยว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 เราเพิ่งโพเราเพิ่งเคยเจอกันมันเวลเจ็ดสามเลยเหรอผมเจอเวลเจ็ดสิบได้คิดว่าเยอะแล้วนะไอ้เจ้าหอยทากอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้เมือกเมือกอ่ะ เอ่อเอาไป ไม่รู้ต้องยัดทุกอย่างไปก่อน แต่จะจับได้ก็โอเคอยู่นะเวลต้องเจ็ดสาม เออ โคตรเบาเลย โคตรตาเบาเลย เออ มันลุมผมมาสโตเนตเออ ธาตุดินอีก ว้าวเริ่มเริ่มถึงความชิบหาย เริ่มถึงความชิบหายนะครับ ชิบหายจริงๆละ อ่า ที่บอล อืม อือ แย่ พอไหวพอไหวพอไหว โอ้แฮกอือ อ่า อย่าลุมสิโอ้ย ไปเลยไปเลยบอลฉันเลือกนายบอลไป จัดการมันเอาไว้อยู่ในหมัดเดียว ขอร้อง เฮ้ยหมัดเดียวจริงเหรอ เฮ้ย ถามจริง เฮ้ยเวลตั้งเจ็ด เวลกว่าเลยโอ้แฟคแคนนอน อ่าจะตายหาวเนี่ยอืม Sleep Powder อ่ามันหลบได้ ไม่นะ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  โอ้ย อืม อ่ะ อ่าต้องฟื้นให้สามตัวก่อน เออ ไม่ฟื้นแล้วกันไป โอ้บ้าจริงเลย ต้องกลับไปก่อนเหรอเนี่ย อืม เราต้องกลับไป เพราะเดี๋ยวเราต้องกลับไปแคมป์โอ้ยเซ็งอ่ะ บ้าจริงเลย แคมป์แคมป์โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้โหเจอของหนักแต่ต้นเลยอะครับ เจอของหนักแต่ต้นเลย โอ้เดี๋ยวนะที่ผม มามาเจออีกตัวมาเจออีกทางหนึ่งเหรอเนี่ย อือ โว้ ยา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  ตัวหนึ่ง อือ อืออีกตัวหนึ่งอ้าวชิบหาย ชิบหาย มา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  พร้อมรับความปิติยินดีนะฮะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลห้าสามเลยเหรอ ใช้ได้นะเนี่ย เวลห้าสามเลยอ่ะ เฮ้ย มันไม่ได้ธรรมดาเลยนะครับไอตัวเนี้ย เฮ้ยแต่มันลูกเดียวได้เหรอเฮ้ย ตกลงเวลมันไม่มีความสำคัญใช่ไหมมีแต่ความแรงอย่างเดียวใช่ไหม โอ้โธ่ เอาไปไอบีมจัดการ อืมอ้าว what มันก็ยิงไม่โดนเนาะ เออเซอร์ไน จัดการมัน เออ แย่ โอ้ ว่าบอกระเทียมเจียวเฮ้ย ได้ได้ลาซ่อนแฟงเป็นอะไรอะที่มันหายากๆอะที่มันพันเท่าไหร่อะ เฮ้ยถือว่าดี ถือว่าดีได้ของดีเฮ้ยเดี๋ยวเมตากอส เฮ้ยเมตากอส วัดวัดวัดมาตรงนี้ปะ มันมามันมาตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นไม่ใช่เมนากรอสมันชื่ออะไรนะ มันร่างสามของไอ้เจ้า ไอ้เหล็กอะไอ้เหล็กสายฟ้า เฮ้ยของดี อ๋อ save ก่อน save ก่อน เจอของดีเพียบเลย เออ เออ อืมอ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ใกล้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  อ่ะ เออ อืมโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อือหือมึงนะมึง มา โธ่ มาอ่านมาขวางกันได้ อืม มาอ่านมาขวางกันได้ เอาไปอีกโลกนึงอือ ตึงตึง โอ้เดี๋ยว อือ ต้องลงมาให้มันลงก่อน อืมแย่ วู้ ถือว่าไปได้ฉวย แต่เวลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ถ้าเวลเยอะๆแบบสักห้าหกแสนกำลังดีเลย อ่า โอเคไป เราเอาเดี๋ยวเราจะไปเอาของนี่หว่าเราอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโอเค ใกล้ๆกันเลยอยู่ใกล้ๆกัน แต่ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อตรงด้านบนของถ้ำ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  เจอของดี ร่างแรกของไอ้เจ้าแมว เจ้าแมวปีนเมื่อกี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เออไหนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเอา เอาแม่งเอาเดี๋ยว เอาคือ ปะโถเอ้ยหนอ มา แม่ มันน่าจะธาตุพิษ พิษอุ้ยตัวมีตัวผู้ อ่า ปลาอ่าอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เกตบรอนเกตบรอน ฟิง เฮ้ย นัดเดียวสวยๆเลยว่ะ สุดยอดเลยเนี่ย ดูว่าใช้ได้เลยว่ามีตัว มีตัวมีตัว เอา เห็นได้ไงอ่ะ เห็นได้ไงอ่ะ บ้าปะเนี่ย เฮ้ยมันรู้ทุกอย่างเลยว่ะ เอ่อ อืมไป ใส่ลูกใหญ่ๆไปเลย ลูกใหญ่ๆไปเลย เป็นของพี่เถอะน้อง เออ เยี่ยม สบายบือสะบือโบเลยจ้ะ อ่า สไตร์ ถ้าเรา เพิ่มเท่าไหร่วะ เพิ่มเท่าไหร่วะ อะไรนะ เพิ่มเท่าไหร่ อุ้ยเวลห้าสิบโอเคนะเดี๋ยว อืม เราก็ได้เอาไปอัพไปอัพได้ อืม อ้าว โอ้โหเล่นตัวอีก เล่นตัวจังเลย ทำไมเจอแต่คนเล่นตัวเนี่ยฮะ เฮ้ย ไอ้ อย่าเล่นตัว ไม่เอาไม่เด็กดื้อดิ ไม่ดื้อไม่ดื้อ เออดีชอบจริงๆเลยเด็กไม่ดื้อเนี่ย เจ๋ง อ่า มีเหรอไม่เอาแล้วพอละไป เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ โอ้กาลิดอส เจอดอสปะโถ ตกใจนึกว่าตัวอะไรนึกว่าตัวใหม่ ไป เดี๋ยวเราลองเอาทีมไอ้นี่มาเล่นไหม ทีมทีมเอ่อ pokemon arceus อะ อาจจะไหวก็ได้นะ อาจจะไหวปะวะ โอ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องไปไอ้นี่อยู่ดีปะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปอัพเวลอะมันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่คิดก็ได้นะเนี่ย เราลงถ้ำก่อน ท้ายถ้ำอาจจะมีตัวที่เราน่าสนใจก็ได้จริงไหม อะไรอะฟอสซิล โอ้ยเดี๋ยวอื้อหือ มันมันมันลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อ่า อืม อืมอ้าวชิบหายหันมาเห็นอีก ฟอสซิลฟอสซิลไปดีกว่า เอ่อ อะไรแดงๆอ่ะ อะไรแดงๆ power แล้ววะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่า โอ้ว่าแต่ ว่าแต่นะ อยู่เฉยๆนะ ก็เดี๋ยว เออ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตัวเบลเลอร์เธอเลย ตัวเบลเลอร์เธอเลย เอาไว้ก่อนไว้ก่อนตอนนี้เรายังไม่อยากรู้จักคุณ ตอนนี้ผมยังไม่รู้จักยังยังไม่อยากรู้จักคุณตอนนี้ เราจะไปลุยเฟซกันก่อนโอ้ยเดี๋ยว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 ตัวใหม่เยอะตัวใหม่เยอะตัวใหม่เยอะ เออมา อืม เอ๊ะ ห้ามดื้อห้ามซน เออ ไอตัวนี้รู้สึกเหมือนจะมีอีกร่างหนึ่งใช่ป่ะ อืมเป็นร่างพิเศษของภาคนี้นะฮะ ไป อืม อ่า ไลออนไม่ใช่ไม่เอาได้แล้ว ว่าแต่เราอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ไหน โอ้ เดี๋ยวนะมาถึงบอสเลยเหรอ เฮ้ยถามจริง ถามจริง เฮ้ยมาถึงตีบอสเลยว่ะเฮ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเรามาเร็วมากเลยนะ มันมาเร็วมากๆเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวตีบอสแล้วค่อยไปฟาร์มของเราแล้วกันถ้ามันให้ถ้ามันให้เราฟาร์มนะ ถ้ามันให้เราตีบอสเลย บอสภาคนี้บอสด่านนี้ตัวอะไรวะ ตัวอะไรตัวนกเหรอ ไม่ใช่ดิ มันมีร่างมันมีโอ้เดี๋ยวนะสองตัวโอ้ยสามตัวเลยบอก สามตัวเลยบอกเอาไป จัดการ เอาให้ตายหมดอืม เออ เอาให้ตายเอาให้ตาย อย่าให้เหลือแม้แต่ซากพวกแก ที่จะลุมเหรอ เป็นแค่นักรบอ่อนดอยอุ้ย แรงกันนะเนี่ยแพ้ธาตุมืดว่ะ โอ้ยซูแบ็กอืม อ่า อืมไอ แองเกิลไซ โอเวอร์เฮียโอเวอร์ฮิตอือ อืมตายซะ แกทำใจเถอะแกเป็นก็แค่ลูกกระจอก เฮ้ย โอ้โอ้เจ็บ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  มันเจ็บจริงๆเนี่ย เออโอฮิต อืม เรียบร้อย สบายสบายครับผม สบายจะจัด อ่ะเป็นไงล่ะ โดนซะบ้างแก เออมาเลยแกมันก็แค่ไอคนเห็นอะไรเขาเรียกว่ายิงพยอง เฮ้ย อะไรให้ผมไปสู้กับเทพแล้วเหรอ จริงเหรอเร็วจัง มันเร็วมากเลยนะผมเพิ่งใหม่นะ อ๋อเทพไปตัวบอสใหญ่ตัววงกลมแน่เลยเห็นภาพเมื่อกี้ข้างๆน่าจะน่าจะใช่ละ เราน่าจะเอาธาตุดินเข้าไปสู้ธาตุพืช เออไม่ใช่เราต้องปาหินเราต้องปานี่ด้วยวะไม่ใช่เอา Pokrmon ไปสู้ลืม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  ลืมเลย ครับครับครับ อ่าฮะ อืม โอเคโอ้ ครับครับตามนั้นครับผมจัดการให้ครับท่านเทพแล้วผมจัดการได้ไม่ต้องห่วง นะครับผม อ่าก็ได้ฉันปล่อยให้พวกนายจัดการก็ได้นะ อ่าเฮ้ยเราเจอเทพเร็วมากเลย ไม่ใช่มันไม่ใช่ Pokrmon ในตำนานนะมันเป็นเทพเทพอารักขาของภูมิภาคเนี่ย เธอพร้อมแล้วใช่ไหมยังไม่พร้อมขอ save ก่อน ขอ save ก่อนเด้อ ขอ save ก่อนเอาเร็วๆสิ เออขอ save ก่อนแป๊บแป๊บแป๊บนึง เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยอ่ะนี่เพิ่ง part ที่สองเองนะ มันเร็วขนาดนี้เลยบ่ โอ้เว้ยดีดีดี เราแบบไม่มันเมื่อก่อนมันจะมีเหมือนอะไรให้ทำเยอะกว่านี้ใช่ปะวะ ด่านแรกรู้สึกเหมือนมีอะไรให้ทำเยอะมากเลย มา เจ้าทั้งหลายจงมาสยบต่อเทพเท้าข้าซะ ไหน ใส ใสเด้อ อุ้ยฝนจะตกว่ะ โอ้ ว้าว อือหือ ลูกบอล ลูกบอลนารูดารุมะอือ โอ้โห เอาฟ้าด้วยบอนี่ น่าจะเอาฟ้าด้วยเนี่ยเออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรเท่เลยว่ะ มันเท่มากเลย electric โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู pattern ก่อน ดู pattern โอ้ยติดตามติดตาม ติดตามติดตามโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวทุกคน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 โอ้ยต้องดูลูกบอลด้วยเหรอโอ้ยโอเคโอเค เออ โอ้ย โอ้ยอย่า โอ้ยเราต้องดูระเบิดตกมาด้วย เออเฮ้ยเดี๋ยวมันตามไม่เลิกเลยเฮ้ย เฮ้ยมันตามไม่เลิกจริงตามไม่เลิกจริง เฮ้ยมันตามไม่เลิกจริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอย่าตามนานดิ เฮ้ยอย่าตามนาน แม่งเอ้ย มันโอ้โหไม่มีโอกาสได้ปลาเลยเออ เออ เอ้ย โอ้โหพระเจ้า พระเจ้าช่วยเอออืม อืม โอ้ยโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันตามนานมากเลยอ่ะ โอ้ย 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 เออ เออ มา อืม อย่าตามนานอย่าตามนานเออ อืม ว่าถ้าเราป่า ได้ปะวะไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย อืม อืมโอ้เออเออ แม่งเอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นมันไม่หายไปด้วยไงโคตรนานอ่ะประมาณหลายวิอยู่เนี่ย โอ้อืมโอ้อืม อืม เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนอ โอ้ คือหลบไอ้ลูกระเบิดอะพอว่าเว้ยแต่นี่มันตามโอ้ มันตามแบบนานมากแบบนานมาก โอ้ หลบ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 หนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยมันไล่หลังมาแล้ว มันไล่หลังมาแล้ว โอ้มา เออ เออมาดิ อืมมาอืมอืมอืมมาตายมึงตายมึงตายเออโอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้นอโอ้นอโอ้นอเออแฮตทริกอะรู้จักเปล่า รู้จักเปล่าเออ โอ้โหมันตามไม่เลิกมันตามไม่เลิก โอ้ยหลบก่อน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  เออใจเย็นๆ เออใจเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห what อืม โอ้ยนิดนึงนิดนึงครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว โอ้โห โอ้ยครึ่งหลอดแล้ว เออ เอ้ยเอ้ย อืม เอ้ยอย่าตามเยอะเลือดรีเจนเร็วๆโอ้โหพระเจ้าพระเจ้าเออ โอ้ยแมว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอ้า โอ้ยรอดตัว เออ อืม อืมอืม โอ้ยตายตาย เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกฟ้าลูกฟ้าลูกฟ้าของใหม่ของใหม่น่าจะแรงกว่าเดิมของใหม่น่าจะแรงกว่าเดิม โอ้หนีก่อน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  โอ้ยค่อยๆหนีค่อยๆหนีบิวค่อยๆหนี อืม โอ้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ มันมันเร็วมาก มันเร็วจริง โอ้ยแล้วมันตามโคตรนานแบบตามนานจัดๆอ่ะ โอ้ยมันปล่อยเรื่อยๆเนี่ย เอ้ย โอ้ยสู้แกนานมาก ไอตัวนี้โอ้ยหมายังไม่น่ารำคาญเท่าแกเลย เออเออโอเคโอเคโอ้ยสองลูกแล้วสองลูกแล้ว โอ้โหโอ้โห พระเจ้า มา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  โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ โอ้โหมันมันมันไม่เลิก อืม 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 มาอืมอืมมามาอัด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 อ้า อ้าวหลบทันเว้ยต้องใส่แล้วต้องวิ่งไปเรื่อยๆก่อนเว้ยไล่ให้มันแบบสตันของมันเองอ่ะ น่าจะอย่างนั้นอ่ะวิ่งวนไป หลบไป หลบไปเรื่อยๆ เออ เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือ อือทำไมอยู่ที่อนาล็อกมันหยุดเรา อือ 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 โอ้ โอ้เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหโอ้ยอย่าตามเยอะอย่าตามนาน เอ้ยโอ้เดี๋ยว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 เออกูจะตายกูจะตายกูจะตาย โอ้โอเคใกล้แล้ว มาอย่าตายอย่าตายอย่าตายไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นใหม่ไม่เล่นใหม่ โอ้ไม่เอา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 โอ้ เออ โอเค อืม อืมอ่ะมึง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 อือหือ โอ้โห โอ้ โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกวิวอีกนิดเดียวห้ามตาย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นใหม่แล้วไม่เล่นใหม่แล้วน่ารำคาญจริงเลย โอ้ยเหงื่อเต็มมือแล้ว โอ้ โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ เออ โอ้โหไม่สีฟ้าสีฟ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เคยไม่อยากโดนไม่อยากโดนเราตายเราตายเราตาย โอ้ โอ้ยจะตายแล้วโอ้โห บ้าจริง อือ โอเคมา เอาล้อขอบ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  เอายัง อยู่จัง อยู่จังอือ อือ อือ เอา อือมึงตายมึงตายมึงตาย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  What ได้ปะ yes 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 โอ้ โอ้โห พี่แกโคตรโหด เออ คือถ้ามันไม่มีลูกบอลติดตามอะผมสู้มันได้เว้ย โอ้โหเหนื่อยจัดเลยตัวนี้ ไอหมาไฟมันยังโอเคกว่าอีกอะ เฮ้ย เออโล่งอก นะ สยบสักทีนะแก อุ้ยเดี๋ยวพอเข้าไกลตัวเบลเลอร์เลย ดีใจใหญ่เลยสิท่า เออ อ๋อได้แผดของสายท่าสายฟ้าโอ้ยเสียงหายมาแล้วเนี่ย ได้แผดของท่าสายฟ้ามา เอ้ยอ่ะ โอ้นี่เธอ ทำมันได้แล้วเนี่ย น่าเหลือเชื่อมากเลยนะ เออ ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถจัดการทัเทพได้ ก็บอกแล้วไม่เห็นไง โอ้ฉันเข้าใจแล้วฉันขอโทษด้วยนะที่ลมสีเดียวอะไรแบบนั้นน่ะ อ๋อตัวเธอทำได้แล้วเหรอ เอ้าทำไมนายถึงทำที่นี่เออทำไมนายมาที่นี่ได้ล่ะ ก็นะฉันก็มาตามหาบล็อกนั่นแหละ ก็เออฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่านายจะสามารถชนะมันได้นะ โอเคครับผู้คนมากมายศรัทธาต่อ Pokrmon แล้วก็ฝึกสอนนาบาบรา ครับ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  เออถ้ามีอะไรช่วยฉันสามารถเอ่อถ้าถ้าเกิดอะไรฉันสามารถช่วยได้อะไรประมาณนั้นนะ โอเคครับ ครับผม ครับ ครับ แล้วนะครับ ครับผม ครับ ครับ แล้วพี่ครับ โอเคครับโอเคไหมฮะ โอเคแล้วนะ นะครับ เย้ <laughs> ทำท่าตื่นเต้นแต่หน้ามันเบื่อมากเลยอะทำหน้าแบบเออกูเบื่อ เออเว้ย เย้ ง่ะ โอเคเราไม่มี เดี๋ยวอันนี้เราไปไหนเนี่ย โอ้เรากลับได้เลยเหรอเนี่ยโอเคงั้นแปลว่า ผมคงตัด part ตรงนี้แล้วผมก็คงไปสำรวจของผมแหละโอเคงั้นผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ